เยลลี่ แท้
อุ้ย
ไหนกินสีอะไร
กินสีส้มก็ได้นะ
ค่อยๆกิน เป็นไงรสชาติ
รสชาติเหมือน
เปรี้ยวไหม
อืมรส
เปรี้ยวไหม
ส้มเลย
ต้มเลยอ่ะเขียวละเขียวล่ะ เฮ้ยน้องมาเร็ว
เสมอ
รีบเข้าปากเร็ว น้องมาแล้ว เขียวเป็นไง เขียวเป็นไง เขียวอร่อยไหม
รสชาติเหมือนต้นไม้
รสชาติเหมือนต้นไม้
อะไรอ่ะ อึ๊บคนนี้มา
มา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 
ไม่ไม่ไม่น้องใส่เกงก่อน
อ่ะสีสีอะไรสี สีอะไรต่อ
ใส่เกงก่อนค่อยมาหม่ำหม่ำอะไรของหม่ำอะไรกัน
ของกินไม่ได้เลยกินไม่ได้
ไว้ไม่ได้หนูกินไม่ได้ลูกอันนี้
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าเหมือนน้อง
เป็นไงเป็นไง
ตื้อตื้อตื้อ
สีฟ้าอร่อยไหม
เลย
กิน
สีแดงรสอะไร
กินเยอะแต่เมื่อเช้ามันอื้อออกแต่แบบ
รสอะไรอ่ะ
เหนียวเหนียวสีดำ กิน
รสบลูเบอรี่
เลือดไง เลือดเลือดเลือด
หยิบไม่ได้ต้องเอาอะไรมาจิ้มเปล่า
เลือดอะเลือดรุ่นอะไรนะ อันนั้นอะมันบางแล้วมัน
ไม่รู้อะไรอ่ะ
ใส่ตอนกลางคืนแล้วมันล้น